ที่บอกว่าตอนนั้นมียุคในเรื่องราวของการล่าอาณานิคมมากมาย ทั้งประเทศฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษและทำการล่านิคมต่างๆมากมายในยุคนั้นเป็นยุคสมัยของรัชกาลที่6อีกที แล้วก็คือว่านอกจากเราจะถูกล่าแล้วเราต้องปลุกใจคนในชาติเพื่อให้คนในชาติรักบ้านเมืองนามสกุลของพวกเรานั้นจึงเกิดขึ้นในยุคสมัยรัชกาลที่6พระองค์ทรงบอกว่าได้ปลุกใจแล้วสร้างเพลงปลุกใจพระราชนิพนธ์เพลงปลุกใจต่างๆมากมายเพื่อต้องการให้คนนั้นรักชาติรักแผ่นดิน จึงฝึกลูกเสือตั้งแต่เด็กทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกคนต้องมีอุดมการณ์ในการรักชาติทั้งหมด บทเพลงหนึ่ง ที่พระองค์ได้พระราชนิพนธ์ไว้คือสร้อยเพลง สร้อยเพลงนั้น บ่งบอกถึงความรักชาติรักแผ่นดินถ้าเราถูกยึดครองเราจะไม่มีพงพันธุ์ไม่มีที่มาที่ไปต่างๆนานาและเป็นเพลงปลุกใจที่เป็นเพลงเดิมยุคนั้นพอมาตอนหลัง ในการของผู้บังคับบัญชาลูกเสือเราจึงได้ขับร้องเพลงสร้อยเพลงนี้ในช่วงท้ายของ ในกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟเพื่อให้ความรู้สึกของพวกเรานั้นดาวลงไปนะครับซึ่งผู้ขับร้องในค่ำคืนนี้เราจะได้ฟังแม่เพลงจากปราจีนบุรีอาจารย์เฉิดฉายกระจ่างมลครับ
ใคร มา เป็นเจ้า เขา ครอง คงจะต้อง บังคับ ขับ ใจ เกี่ยวเข็น เย็นช่ำ ใส เชิงเข็น เอ ผู้เป็นนาย เเขา จะเห็น แก่ หมา เอ ราชี จะนับถือ พงพัน เ มันจะ ไม่ ไหน จะต้อง เหลือ อยาก ลำบากใจ ไหนใจ ทั่ว ทั้ง โลกา
นั้นต่อไปถึงไปขอเชิญผู้